สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไมเคิลอีซูซุนะครับ ถ้าคิดถึงรถ Isuzu ต้องคิดถึงไมเคิลนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว มิว เอ็กซ์ Active นะครับหรือว่า มิว เอ็กซ์ ตัวเริ่มต้นนะครับว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ในส่วนของราคานะครับตัว มิว เอ็กซ์ Active เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับและส่วนของสีขาวมุกนะครับเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทครับมีแค่สองสีเท่านั้นนะครับก็คือสีเงินกับสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าออปชันมีอะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลย
สามสอง
ครับก็มาเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับซึ่งตัวเริ่มต้นนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับผสมกับสีเทานะครับที่เป็นสีเทาเงานะครับแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกับตัวรองท็อปและก็ตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับมีล็อกของไฟตัดหมอกมาให้นะครับแต่ว่าในตัวรถนะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นลายใหม่นะครับในตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนของยางนะครับก็จะเป็นยางของดันลอปนะครับในส่วนของสเปคยางนะครับตัวนี้สเปคยางผมขอดูแป๊บหนึ่งจะเป็นสเปค สองห้าห้าทับ หกสิบห้า นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับส่วนตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นยางขอบ สิบแปด หรือว่าเป็นยางขอบ ยี่สิบ นิ้วได้นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถครับเดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ
สอง
ครับในส่วนของด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับที่มีมาให้จากโรงงานนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไฟเลี้ยวก็จะอยู่กับในส่วนของแก้มด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับตัวนี้เป็นแบบธรรมดาเลยก็คือสามารถพับได้ด้วยมือนะครับแต่สามารถเปลี่ยนเป็นกระจกพับไฟฟ้าและก็มีไฟเลี้ยวเหมือนตัวท็อปได้นะครับตัวนี้แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของออปชันจริงๆแล้วกระจกเดิมก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับในส่วนของเสาอากาศนะครับ มิว เอ็กซ์ Active จะเป็นแบบ ก้างปลานะครับ ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ของตัวรถด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวรองท็อป กับตัวท็อปนะครับ จะเป็นครีบฉลามนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วก็สามารถอุดจุดเดิมได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นครีบฉลามได้นะครับ สามารถทำได้หมด แล้วก็ในส่วนของคิ้วขอบประตูตรงนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ สีดำด้านแบบนี้เลย แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวท็อปได้นะครับ แต่เวลาเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยน คิ้วขอบประตูตรงนี้ ชิ้นนี้และก็เปลี่ยนกระจกบานนี้ ซึ่งกระจกบานนี้จะมาพร้อมกับคิ้วขอบโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค มาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับ มาในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ได้ตัวเดียวกับตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของไฟเบรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชายบันไดด้านล่าง หรือว่าชายกันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ มิติจริงๆแล้วจริงๆก็เท่ากับตัวท็อปนะครับ จะต่างในส่วนของอุปกรณ์บางชิ้นเท่านั้นนะครับ ที่ต่างกับตัวท็อป เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อว่ามีอะไรต่างกันบ้าง ในส่วนของมิติภายในของตัวรถนะครับ จริงๆแล้วเท่ากับตัวรองท็อปและก็แล้วก็ตัวท็อปเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าวัสดุบางชิ้นอาจจะไม่เหมือนกับตัวท็อปนะครับ ในเรื่องของภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ก็คือจุดเด่นของ Isuzu มิว เอ็กซ์ รุ่นปัจจุบันเลยนะครับ กว้างขวางเบาะสามารถพับเรียบได้นะครับ บรรจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็สามารถใส่ตู้เย็น สอง ตอนได้เลยนะครับ สบายๆ หรือบางท่านนะครับ สามารถนำผ้านวมมาปูเพื่อไปนอน ตั้งแคมป์ ไปเที่ยวได้เลยนะครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อนะครับ ในส่วนของออปชันด้านในกันต่อเลยครับ ออปชันในส่วนของฝาท้ายนะครับ จะเป็นแบบธรรมดาตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ การเปิดก็สามารถกดเปิดได้ปุ๊บกดปุ๊บสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ ในส่วนของโช้คแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ และก็ในกรณีถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าพวกนี้นะครับ แทบจะไม่เจอเลยเพราะว่าหนึ่งเลยฝาท้ายเป็นโช้คนะครับ แล้วก็เวลาการเปลี่ยนโช้คอะไรพวกนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะครับ และจริงๆแล้วในเรื่องของฝาท้ายจริงๆแล้วปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้เปิดด้วย อาจจะได้เปิดแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็นครั้งหนึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีผลกับการใช้งานของตัวรถสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในกันต่อเลยครับ ในส่วนของภายในนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ มีที่ปรับสูงต่ำให้นะครับ ตัวนี้ จะไม่ใช่เบาะ ไฟฟ้านะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็นเบาะปรับสูงต่ำให้ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ แล้วก็สามารถเอนได้เหมือนเบาะปกติทั่วไปเลย แต่ข้อเสียของเบาะผ้านะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าเป็น ฝุ่นได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเบาะผ้า แต่ว่าประโยชน์ของเขาเลยก็คือในส่วนของ เบาะผ้าเนี่ยมันไม่เก็บไม่เก็บความร้อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่มกว่าเบาะหนังปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของครอบสวิตช์ต่างๆ ตัวนี้นะครับ จะออกเป็นแนวโทนดำด้านนะครับ มีตัวปลดล็อก มีตัวล็อกกระจก มีตัวปรับมุมมองของกระจกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับมุมมองของกระจกไฟฟ้านะครับ หมุนขวาปรับขวา วิธีการปรับก็ดันขึ้น ดันลง แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายเหมือนกันแล้วครับ หมุนทางด้านซ้ายครับ ดันขึ้น ดันลง แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ในส่วนของตรงกลางก็จะไม่สามารถดันขึ้นดันลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ในส่วนของด้านในนะครับ ตัวนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูรีเทนนะครับ ผิวสัมผัสโอเค ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการหุ้มหนังก็จะดีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายสำหรับการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ มีมาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของหน้าจอนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย แล้วก็รองรับ Android Auto ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลย ในส่วนของ แอร์นะครับ ก็จะเป็นระบบ manual ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีการปรับทั่วๆไปก็คือเป็นทิศทางของลม แรงลม แล้วก็ในส่วนของความเย็นนะครับของแอร์นะครับ สามารถปรับได้เลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะออกโทนเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีระบบ auto brake hold มาให้ อันนี้โอเคเลยดีมากเลยสำหรับตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto auto brake hold นะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานได้อย่างมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ มีระบบ traction control ควบคุมการทรงตัวมาให้ มีระบบ ลงทางลาดชันนะครับ ช่วยเบรกในขณะลงทางลาดชันให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ idling start stop นะครับ หรือว่าดับเครื่องอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ และในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้เรือนไมล์เป็นแบบปกติทั่วๆไปเลย ก็จะมีการแสดงตำแหน่งของเกียร์ เลขไมล์แบบดิจิตอลมีให้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่มีอยู่ในถังนะครับ แต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้จาก ตรงนี้เลยนะครับ จุดดำๆตรงนี้กดไปได้เลย จะสามารถปรับในส่วนของโหมดต่างๆ ได้นะครับ เราสามารถดูระยะทางที่ อัตราการเฉลี่ยเชื้อเพลิงนะครับ กิโลเมตรต่อลิตร เราสามารถปรับมาที่ โหมดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของ ระยะทางที่สามารถขับได้ในเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ น้ำมันที่สามารถขับได้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลในในส่วนของคันนี้นะครับ โอเค มีปฏิทินให้มีเวลาให้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่ในส่วนของโหมดไหน โอ ดี โอ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระยะทางของรถที่ขับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าลงจากโรงงานแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ระยะทางจะอยู่ที่ แปด กิโลเมตร ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับ จะมีตัวปรับไฟด้านหน้านะครับ เป็นตัวปรับโคมไฟด้านหน้า เพื่อปรับความสูงต่ำนะครับ ของไฟด้านหน้าเราสามารถปรับได้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวท็อปนะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับไฟ ด้านหน้าแบบออโต้นะครับแต่ว่าค่อนข้างถ้าเป็นตัว manual เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ตามใจเราได้มากกว่านะครับสำหรับการปรับแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของล็อกตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล็อกของไฟ แอร์ด้านหลังนะครับถ้ากดปุ๊บ ไฟจะโชว์แบบนี้ก็คือแอร์ด้านหลังพร้อมทำงานแล้วนะครับเราก็สามารถปรับแรงลมจากด้านหลังได้เลยนะครับมีการปรับแรงลมถึงสามระดับด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับตัวนี้มีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งก็จะมีที่วางแก้วให้เช่นเดียวกันนะครับช่องเก็บของอะไรต่างๆนะครับอันนี้ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง จุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ในจะมีในส่วนของระบบปิดแอร์แบ็กนะครับในกรณีติดตั้งเบาะเด็กคาร์ซีทตรงนี้นะครับถ้าท่านติดตั้งเบาะเด็กคาร์ซีทตรงนี้นะครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องปิดแอร์แบ็กนะครับ เพื่อที่ จะให้ได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะครับเพราะว่าการติดแอร์แบ็กปิดแอร์แบ็กเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยแอร์แบ็กจะไม่ทำร้ายหรือว่าไม่เกิดผลกระทบกับ การติดตั้งเบาะเด็กคาร์ซีทนะครับการวิธีการปิดก็ง่ายๆเลยครับจะมีช่องกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเอากุญแจรถเดิมๆเนี่ย ไขจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายเพื่อปิดในส่วนของแอร์แบ็กฝั่งซ้ายอย่างเดียวได้นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ไฟจากทางด้านขวาจะเปลี่ยนมาเป็นทางด้านซ้ายทันทีนะครับก็จะเป็นการบ่งบอกว่าแอร์แบ็กฝั่งซ้ายจะไม่ทำงานนะครับเหตุผลเพื่อที่ติดตั้งเบาะเด็กคาร์ซีทนะครับและไม่ให้แอร์แบ็กนะครับไปส่งผลกระทบเวลาเกิดอุบัติเหตุกับเด็กนะครับอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีช่องสำหรับการ ชาร์จแบตให้นะครับก็คือ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้หนึ่งจุด แล้วก็จะเป็นช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้สามารถซื้ออะแดปเตอร์นะครับมาเสียบเพื่อเพิ่มจุด ชาร์จแบตได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของกุญแจอ่ะให้ดูกุญแจนิดนึง ในส่วนของกุญแจนะครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นกุญแจธรรมดาปกติทั่วๆไปตัวนี้ไม่มีสัญญาณกันขโมยนะครับตัวนี้ไม่มี immobilizer นะครับจะเป็นกุญแจธรรมดานะครับแต่สามารถติดตั้งในส่วนของสัญญาณกันขโมยเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าจะติดเป็นตัว push start แทนก็ได้นะครับตัวนี้ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว มิวเอ็กซ์ Active นะครับนะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ มิวเอ็กซ์ Active นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทในสีเงินนะครับถ้าเป็นสีขาวมุกแบบคันนี้เลยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถ Isuzu นะครับหรือว่าอยากแต่งแบบไหนนะครับต้องบอกก่อนว่ารถ มิวเอ็กซ์ Active เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ เหตุผลเพราะว่าออปชั่นคุ้มค่านะครับแล้วก็สามารถแต่งตามออปชั่นที่เราอยากจะใช้ได้นะครับฝากไว้เพื่อพิจารณาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์อีซูซุนะครับ สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ